ก่อนจะมาเป็นโซโลจากวันพีชที่มีหน้าตาและนิสัยอย่างที่เราเห็นกันในเรื่องนี้ เขาต้องผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้าง และแรงจูงใจในชีวิตเขาคืออะไร รับชมทั้งหมดได้ที่ สวัสดีครับ พวกเรา Uncanny Boy ครับผม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประวัติและ art design character ตัวละครที่น่าสนใจกันครับ พร้อมกับการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเราว่าชอบหรือไม่ชอบกันยังไง และตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถส่ง fan art Uncanny Boy กันเข้ามาได้แล้วนะครับ เพียงแค่โพสต์ภาพลง Instagram ของตัวเอง พร้อมกับติด #UncannyBoy หรือส่งใน Discord ห้อง fan art ก็ได้ครับ เพื่อให้พวกเรามองเห็นแล้วนำมาอวดเพื่อนๆในวิดีโอต่อๆไปของเรากันครับ ส่งกันมาเยอะๆนะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตัวละครที่เราจะหยิบยกมาพูดในวันนี้ก็คือโซโลหรือ Roronoa Zoro โซโลปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 1 ตอนที่ 3 โซโลนั้นเป็นนักดาบผมสั้นสีเขียวผู้ใช้วิชา 3 ดาบ โดยในวัยเด็กนั้นเขาได้เข้ามาที่โรงฝึกของโคชิโร่ และเขาก็ห้าวเป้งมากไปประกาศตัวเองว่าเป็นนักถล่มโรงฝึก ใครเก่งที่สุดมาประลองกัน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องแพ้กับคุอินะลูกสาวของเจ้าของโรงฝึกทุกครั้งจนสนิทกัน จนเมื่อถึงตอนที่คุอินะเสียชีวิตเพราะว่าตกบันไดโซโลจึงขอดาบวาโดอิจิมอนจิจากโคชิโร่เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นในส่วนของคุอินะด้วย พอโตขึ้นเขาจึงออกจากโรงฝึกเพื่อไปหาและจะขอท้าสู้กับมิฮอคแต่ไม่รู้ว่ามิฮอคอยู่ที่ไหน แล้วหาไปหามาเขาก็หลงทางซะงั้นครับ โซโลจัดการกับโจรสลัดเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองมาหลายปี จนมาถึงเกาะที่พันเอกมอร์แกนประจำอยู่โซโลได้ฆ่าหมาสัตว์เลี้ยงของเฮลเมโปไป ซึ่งเฮลเมโปเนี่ยก็เป็นลูกของมอร์แกนนะครับ และได้มีการต่อรองกันว่าถ้าโซโลยอมถูกจับและสามารถอดข้าวเป็นเวลา1 เดือนได้เนี่ยจะถูกปล่อยตัว ก่อนที่ลูฟี่จะมาช่วยเขาออกไปในภายหลัง ซึ่งโซโลก็ได้ใช้ลวดลายแห่งเพลงดาบ3เล่ม วิชาประจำตัวของเขาที่ถล่มยับทั้งกองทัพเรือบนเกาะนั้น ก่อนที่จะร่วมหัวจมท้ายลงเรือลำน้อยไปกับมังกี้ดีลูฟี่ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เพราะโซโลถือเป็นลูกเรือคนแรกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของเรานี่เองครับ นิสัยหลงทิศกลายเป็นสัญลักษณ์ที่คนอ่านและผู้เขียนอย่างอาจารย์เอจิโร่โอดะเอามาสร้างเป็นมุกตลกล้อเลียนโซโลอยู่เสมอ ชนิดที่ว่าวิ่งตามกันอยู่ดีๆกระพริบตาครั้งเดียวโซโลก็พร้อมที่จะนอกเส้นทางได้ตลอดเวลาเลยครับ แต่เมื่อถึงเวลาสำคัญ เขาคือคนที่หนักแน่นยึดมั่นในเหตุผลและความถูกต้องมากที่สุด โดยเฉพาะตอนที่ลูฟี่และอุซปทะเลาะกันบนเกาะวอเตอร์เซเว่นแล้วลูฟี่ที่ตัดสินทุกอย่างตามความรู้สึกและสัญชาตญาณของตัวเองเกิดความลังเลขึ้นมาโซโลก็เป็นคนเดียวที่กล้าขวางกัปตัน แล้วยืนหยัดพูดขึ้นมาว่า นายคือกัปตันไม่ใช่หรอ จงอย่าสับสน ถ้านายโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย แล้วพวกเราจะไปเชื่อมั่นใครได้ แม่งโคตรเท่เลยวะสมกับเป็นเบอร์2กลุ่มหมวกฟาง และความเท่ของพี่แกยังไม่หมดเท่านี้ครับ ก่อนหน้านี้โซโลเคยคิดว่าความฝันเป็นนักดาบอันดับหนึ่งคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขารู้ว่ามิตรภาพนั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่น ถึงขนาดเคยบอกให้เจ็ดเทพโจรสลัดบาโซโลมิวคุมะเอาหัวของเขาไปแทนลูฟี่หลังจบศึกที่ทิลเลอร์บาร์ก แม้ว่านั้นเขาจะรอดชีวิต แต่ก็ต้องแลกมากับการยอมรับความเสียหายชนิดที่ว่าตายไปยังสบายกว่าอีก สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะปิดปากและบอกให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจากลูฟี่ เพราะถ้าคนรักเพื่อนอย่างลูฟี่รู้เรื่องนี้เข้าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตเลยแหละ รวมทั้งช่วงที่โซโลต้องไปอยู่เกาะคนเดียวกับมีฮอกตายเหี่ยว เขาก็ยอมทิ้งศักดิ์ศรีที่แบกไว้มาตลอด คุกเข่าขอร้องให้ศัตรูอันดับหนึ่งถ่ายทอดวิชาให้เขา เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องเพื่อนๆ และช่วยเหลือลูฟี่ให้ได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ปัจจุบันที่อัดคลิปอยู่นี่นะครับ โซโลมีค่าหัว 1,111 ล้านเบลีนะครับ มากเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มหมวกฟาง มากเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม เป็นรองเพียงแค่ลูฟี่ที่ 3,000 ล้านเบลีเท่านั้น เขาเป็นตัวเปิดประจำกลุ่ม พร้อมกับกัปตันลูฟี่ที่มันไม่มีใครห้ามใครเลย ต่อไปจะเป็นข้อสังเกตที่เราได้เห็น และข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับโซโลก็มีประมาณนี้นะครับ โจรสลัดต้นแบบของโซโลมาจากฟรองซัวโลโลโนเอลหรือจะอ่านว่าโลโลนัวก็ได้ครับ อ้างอิงจากหนังสือ One Piece Magazine Vol 2 นะครับ ภาพต้นแบบของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง จะสังเกตเห็นว่าโซโลก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ แต่ในต้นฉบับนั้นเขาจะพกเหล้าไว้ที่เอว ก็ดูสมเป็นโจรสลัดเหมือนกันนะครับเนี่ย ไอที่ต่างๆน่าจะเป็นชอปเปอร์มากกว่านะ มาเป็นตัวเบ้อเร่อเลย ลักษณะเด่นของโซโลในภาคแรกนั้น โซโลมีอายุ 19 ปี ส่วนสูง 178 เซนติเมตร และพกดาบ3เล่มติดตัวอยู่เสมอ โดยมัดด้วยฮารามากิสีเขียวที่สะโพกขวา ทำให้สามารถชักดาบด้วยมือซ้ายได้อย่างง่ายดาย โดยหนึ่งในดาบ3เล่มที่พกติดตัวอยู่ตลอดก็คือวาโดอิจิมอนจิที่ได้รับมาจากคุอินะเพื่อนสนิทของตัวเองที่ตายไปในสมัยเด็ก ในขณะที่ดาบอีก2เล่มของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตามกาลเวลา เนื่องจากจะถูกทำลายและถูกแทนที่ด้วยดาบที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โซโลนั้นสวมตุ้มหูทองคำเหมือนกันทั้ง3อันที่ติ่งหูด้านซ้าย ปกติโซโลจะผูกผ้าโพกหัวสีดำไว้รอบๆแขนด้านซ้ายและจะผูกไว้รอบหัวเมื่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้อย่างจริงจัง เวลาที่โซโลผูกผ้าโพกหัวไว้ที่หัวแล้วยิ้มเนี่ย โอ้โห ศัตรูไม่มีทางเอาชนะเขาได้เลยครับ เปิด buff ขั้นสูงสุดแล้ว นอกจากนี้ร่างกายของโซโลนั้นเต็มไปด้วยบาดแผล เป็นรอยแผลจากการต่อสู้หลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ที่ทอดยาวจากไหล่ซ้ายไปถึงสะโพกขวา ที่เขาได้รับระหว่างที่พ่ายแพ้ต่อมีฮอกนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ที่ภัตตาคารบาลาติเย่ รอยแผลเป็นที่มองเห็นได้ที่อื่นของเขา ก็คือรอยแผลเป็นที่เขาทำที่ข้อเท้าด้วยความพยายามที่จะหลุดตัวเองจากเทียนไขยักษ์ของมิสเตอร์ทรีโดยพยายามตัดเท้าของเขา หลังจากผ่านเวลาไป2 ปี เขาก็ได้รับรอยแผลเป็นอีกอันที่ตาซ้ายของเขา โดยได้มาโดยไม่ทราบวิธีการ ลักษณะเด่นๆของโซโลก็คือ ผมสีเขียวของเขา ซึ่งซันจิมักจะแซวด้วยการเรียกเขาว่ามาริโมะ ซึ่งแปลว่าลูกมอสหรือหัวมอส เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกันครับ ก่อนจะไปถึงช่วงคอมเมนต์ผมก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโซโลมาฝากกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบโซโลกับสัตว์เขาคือฉลาม เครื่องดื่มที่ชอบของเขาก็คือเหล้าหรือว่าสาเกครับ อาหารที่ชอบก็คือ ข้าวเนื้อเจ้าทะเล และอะไรก็ตามที่ทำมาจากเนื้อเจ้าทะเล และของกินที่แกล้มเหล้าได้ อาหารที่ไม่ชอบเลยก็คือช็อกโกแลต เพราะมันหวานเกินไป ฤดูที่ชอบก็คือ ฤดูใบไม้ร่วง บนเกาะฤดูใบไม้ร่วง ไว้ออกกำลังและเพิ่มความแข็งแกร่ง แล้วก็ถ้าเกิดโซโลเป็นคนจริงๆขึ้นมาเนี่ย เขาจะเป็นคนญี่ปุ่นครับ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เตรียมมาก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นช่วงคอมเมนต์ โซโลเป็นตัวละครที่จัดว่าเท่เอามากๆ เป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยยังไม่ต้องสงสัย ด้วยบุคลิก cool ๆเท่ๆ มีความแน่วแน่มั่นคงในเส้นทางเดินของตัวเอง เหมือนจะดู perfect แต่ก็ดันมีนิสัยขี้หลงทางขนาดหนักทำให้คนอ่านคนดูอย่างเราเนี่ย ได้เห็นมุมที่น่ารักหรือว่ามุมที่อ่อนแอของเขาอยู่บ้าง ด้วยความเก่ง เท่ cool แต่ก็มีความโก๊ะๆอยู่ด้วยนี่เองทำให้โซโลเต็มไปด้วยเสน่ห์อย่างเหลือล้นเลยครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จะเป็นที่รักของแฟนๆวันพีซมากขนาดนี้ มาพูดถึงงาน design กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเวลาขึ้นเกาะใหม่เนี่ย พวกกลุ่มหมวกฟางก็จะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่ด้วย แทบจะทุกเกาะเลย ถ้าจะให้พูดทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวครับ งั้นผมจะขอพูดถึงลุคในตอนต้นของภาค New World นะครับ จุดเด่นที่สุดของชุดนี้ก็คงจะเป็นชุดที่ทรงคล้ายกับชุดยูกาตะสีเขียวเข้ม ยาวลงมาเลยเข่า พร้อมกับผ้าผูกเอวสีเลือดหมู ที่ตัดกับสีเขียวของชุดได้อย่างลงตัว เวลาที่โซโลฟันดาบ และลมพัดชุดให้ปลิวๆเนี่ย มันโคตรจะเท่เลย จริงปะแล้วก็ยังมีสิ่งที่เหมือนเดิมเลย แม้ว่าจะมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือฮารามากิสีเขียวบริเวณเอวนั่นเองครับ สิ่งนี้มันกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วอะโดยรวมชุดนี้ให้ความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของซามูไรได้ดีมากเลยครับ และบาดแผลที่อกรวมไปถึงตาซ้ายที่บอด ก็ยิ่งทำให้เขาดูมีความเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น คนบ้าอะไรมันจะเท่ขนาดนั้นวะ ก็สำหรับโซโลก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบหรือไม่ชอบ art design ของ character นี้ตรงไหนกันบ้าง หรืออยากให้พวกเราหยิบยกตัวละครไหนมาทำคลิปต่อไป ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเรากันได้นะครับ แล้วตอนนี้พวกเราก็มีระบบสมาชิกแล้ว ใครอยากสนับสนุนพวกเราให้ทำสิ่งนี้ต่อไปอีกนานๆ ก็สนับสนุนกันได้นะครับ เริ่มต้นแค่เพียง 20 บาทเท่านั้น เวลาคอมเมนต์ก็จะมีดวงตาเท่ๆต่อท้ายชื่อด้วยนะครับ และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Uncanny Boy ตอนนี้มีช่องทาง TikTok ด้วยนะ